สบายดีพี่น้อง นี่กับแม่น้องเกดก็มาเที่ยวอยู่หานเนาะ
อืมมาเที่ยว
เที่ยว
บ่แม่นแล้ว
สบายดีนะ ไอเด็ก
ไปดิ
สบายดี สุจ้าแล้ว
แม่นแล้ว
ไอมาหยัง
แม่นบ่
มาเบิ่งตู้เย็นมาซะโอ้จักสิเอาหรือบ่เอาทางเบิ่งก่อน
มานี่กับแม่น้องเกดก็สิมาถามมันราคาตู้เย็นเนาะพี่น้อง
我是你，
ราคาตู้เย็นนะ
要不我都我我
ล้าน ล้านเก้าแสน
这里别是
ห้าสิบพันกีบ
ห้าสิบพันกีบพี่น้องล้านเก้าแสนห้าสิบพันกีบ
这些好，
เป็นเงินกีบเด้อพี่น้อง ถ้าเป็นเงินบาทก็ห้าพันบาท ถ้าเป็นเงินบาท
你这三节口袋多，你也投了。
ห้าพันแต่ว่า แม่น้องเกดนะอยากได้แต่ว่า แต่เงินเงินบ่พอพี่น้องสิว่าสิสิเว้านำเพิ่นเว้านำจีนเบิ่งว่าติดหนี้เอาหั้นนะ ติดหนี้หรือว่าดาวน์เอาพี่น้อง แล้วก็จ่ายเพิ่นเป็นเดือนหรือว่าจ่ายเพิ่นก่อนครึ่งหนึ่งหรือว่า เดือนหน้าออกมาแล้วสิได้จ่ายเพิ่น พี่น้อง
จ่ายก้อนครึ่งหนึ่งได้ปะ
叫有噻，
อยู่นี่แล้วละหกเลยล่ะ
叫黑干有噻，
ฮะ
叫呃苦点苦点呢，
เออ
苦点苦点，
เออ
คู่เดือนคู่เดือนขอเพิ่น
เดือนนี้แหละครึ่งหนึ่งเดือนหน้าละจ่ายครึ่งหนึ่งละเบิดเลย
แม่นบ่
เออแม่น
叫黑干有红安希望啊，
งานสิมั่งนั่นน่ะ
เออ
เพิ่น
没有，他话在说个烂高钱哈，第二个要肯一来弄呢。
ถ้าได้
บ่ค่อยเดือนหน้าเราค่อยให้เลย
哦，好在有，好在有。
เออ
他话没得个再摸那个烂高线哈，连那个再摸个肯肯先弄。
อ่ะ
เออบวกแสนหนึ่งบ่
哦，
ขึ้นไปแสนนี่ก็เป็นสองล้านห้า
这双南哈西万。
สองล้านห้าสิบล้าน
ได้ได้เออโอเคโอเค
他话连那么再摸个要肯一来。
เออได้ได้
哦。
เออโอเคจ้ะ
ถ้ามามาจ่ายมันจะเพิ่มขึ้นอีกพี่น้องเลย
เดี๋ยว สิเอาบัตรไปบ่เอาบัตรไปนะบ่
哦，后来哦，可以可以。
เดี๋ยวบัตรก่อน
ค่อยสิถ่ายเอกสารบัตรค่อยให้เนี่ย
嗯嗯嗯。
ให้เอกสารบัตรให้ก็ได้
อืม
哦，还有。
เออคันบอกแบบนี้แหละโอเคเอา
ต่อราคาเดียว
เงินละบ่พอเดี๋ยวนี้หาเงินน่ะมีอยู่
哦，
ล้านห้า
好在有。
อืม
ค่อยละสิจ่ายก่อน
ความจากใดพี่น้องเลย
ล้านหนึ่ง
嗯。
บ่มีเขาก็ติดหนี้เอาแล้วก็เฮาเฮาบ่ยัด
เดือนหน้ามาแล้ว ล้านหนึ่งกับห้าสิบพัน
嗯。
เออ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายเอกสารให้เจ้ามีบ่มุ่งถ่ายเอกสาร
我快个太火过来了。
ถ่ายโทรศัพท์เราก็ได้
เออแม่นพวกเอา
嗯，太火过来了。
เออ เออเออ ชื่อค่อยเห็นหน้ารีบผู้อุดม เออถ่ายถ่ายทางหน้าก็ได้
这这这这边有马赛面包，
เออ
狼狼又拉好了面包。
เออ
โหเงินมันเท่ารี่บ่เหรอ
嗯。
เจ้าไปซื้อ
เดี๋ยวเปาไอ้ให้เจ้าถ่ายรูปก่อน
รถ ถ่ายบัตร ประชาชนเด้อพี่น้อง ถ่ายบัตรประชาชน พาเดี๋ยวมาดาวตู้เย็น บ่มีตู้เย็นใช้พี่น้องเอ้ย บ่มีเฮาก็ดาวเอา จ่ายเทื่อเล็กเทื่อน้อยไป
เจ้ามีรถมือส่งอยู่บ่ล่ะ
哦，送。
ดาวน้ำจีนมัน
นี่ฮะ สบายดีเพิ่นเนี่ย
เออ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มา ซื้อตู้เย็นหรือว่าดาวตู้เย็นเนาะเงินบ่พอจ่ายก่อนครึ่งหนึง เพิ่นก็ให้ให้จ่าย
ดาวพี่น้อง เพิ่นก็ให้ดาวพี่น้อง
แล้วสิ้นเดือนหน้าแล้วจ่ายอีกครึ่งหนึง เงินบ่พอก็เลยจ่ายทีละน้อยเอา
ความอยากได้พี่น้องญาติเอา
เอออยากได้
เจ้าของร้านเพิ่นเด้อพี่น้อง ยังไลอยู่ เครื่องเพิ่นมีทุกอย่างเลยพี่น้อง
มีหลายสีบ่
哦，这不来，我们得算了。
พาได้เข้าไปเบิ่งตู้เย็นเด้อพี่น้อง เพิ่นไปนำกันเด้อพี่น้อง
จักสีสองสีบ่
双十，那么啊，
สี
西边去干不？
เลือกสีเด้อพี่น้อง
嗯，那么啊，
เจาะเบิ่งได้ปะ
哦，来。
เจาะเบิ่งทางข้างเนาะ
รุ่นยังอะเนี่ย
อันนี้ เป็นยี่ห้อเป็นครับ
ยี่ห้อหยังพี่น้อง
เอิ้นว่าอย่างอันนี้ <laughs> นี่นะนี่ยี่ห้ออย่าง
ยี่ห้อหยังเนี่ย
那个
แกะเบิ่งพี่น้องว่ามันสีอิหยัง
嗯，มันตัวนี้不来个มันตัวนี้
เออโอเคโอเค
อืม ดอกแสงไฟนะพี่น้อง
เอาเลยเนาะไฟฝันอยากได้จะโดนแล้วเว้ย มีตู้เย็นกันยัง เอารถไหม ป้าไป
<laughs> พอนังเกตว่า ฟังเนาะพี่น้องเพิ่นเว้าหาได้ตู้เย็นแล้วอยากได้รถใหม่ว่าโอ้ย
สีนี่เลยสีเก้าเขาฮะ สีบอลฮะ
สีบอล
啊，到底是呀？
สีบอล เอาสีนี้บ่อย
สีหยังนี่
อ่ะสีบอลแบบเก้าฮะนะสีดำๆทึบๆมาเลยนี่
อ๋อเอาสีแจ้งๆพี่น้อง มันละสีนะ
叫这哎呀，叫那个妈妈。
แกะเลยนะพี่น้องบ้าน
เอาเดี๋ยวเขาชี้ชื่ออยู่แล้ว แกะไป
อืม อืม ลุ้นไปนำกันสีหยัง แท่งๆอ่า อ่าเปิดออกเลยพี่น้อง เปิดออกเลย
โอ้
เออกระจกทางข้างมันเมื่อกี้นี่ยังว่าแล้ว พี่ทางหน้ามันนะ
哦，是多的，
เอ
嗯，
เอาตัวนี้ละเอาเลย
อ
哦，是多的来面了吧？
อืมอืม
เออ
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
这西洋个西崩啊！
ที่บอลนี่แหละอ่า
哦，俺哟，俺哟，俺呢？
เออ
สี
เอา
俺呢？
บอลเลยพี่น้องเลย
ตัวนี้แหละอ่าอ่า
俺那面了吧？
เออโอเคเอาตัวนี้แหละ
嗯，西个俺呢？
พาได้เอา
哦，我都不想逛，我逛我山东。
ซบใส่คืนพี่น้อง มาเด้อข่อยสิมาดาวตู้เย็นนะแม่น้องเกด
โปรโมทให้นำได้นี่โปรโมทหารให้เจ้านำได้นี่ได้ ลง YouTube ได้ นี่เอาลง YouTube นี่
แม่นบ่
แม่น หารเจ้าก็สิได้ขายดีขึ้นมานี่
มาแวะมาเวียนซื้อค่ะ
เออเพิ่นใจดีเนาะเพิ่น บ่เอาราคานั้นบ่แพง เพียงแต่
เพิ่มเพิ่มขึ้นแสนแค่ก็แสนห้าเนาะ
เพิ่มเศษห้า อันดาวแล้ว
เพิ่มแสนห้า
ล้านเก้าแสนห้าสิบพัน
หันใจสดล้านเก้า
อันนี้ดาวแล้วเป็นสองล้านหนึ่งแสน
上南路线还是？
ห้าสิบ
อืมเป็นสองล้านหนึ่งแสน
เพิ่นบวกไปแสนห้าสิบพัน
อืม
เอาก็เอาเพราะว่าเพิ่นคิดบ่แพง
มา คิดว่าแพงพี่น้องซื้อ
แค่แสนแสนห้านึงเอา
เอาบ่มีจังใดเราก็ต้องเอา
เพราะว่าอยากได้
จังใดพอได้
เอาไว้เซ่หันเซ่นี้ ตั้งแต่เฮ็ดเฮือนใหม่ยังบ่มีตู้เย็นคือเขา อ่า เอาตัวนี้แหละแกะเบิ้งแล้วก็เอาพร้อม พอเขาแกะแล้วเขาต้องเอาพอบอกมักมักพร้อมนะสี่พอแล้ว
วาลิดดีใจได้ดาวตู้เย็น
是个地方过。
เบามันบ่
เบาเลย
บ่ได้มีหยังเนาะ ได้เลยพี่น้องคนสิมาส่งคนเฮือนเด้อพี่น้อง ติดตามไปนำกันเด้อจ้า ก็ได้หามออกมาแล้วพี่น้อง หน้าฮ้านเพิ่นเด้อพี่น้อง
ยังไม่
อย่ามันอย่ามัน
ได้ตู้เย็นแล้วตั้งใจเฮ็ดเวียกได้บาดนี้
เออตั้งใจคือเข้าแหละ
ตั้งใจเฮ็ดเวียกได้พี่น้องบาดนี้ พอได้แซ่หันแซ่นี่คือหมู่พี่น้องพอได้ได้อยู่ได้กินมาหาปูหาปลามาหาจังมาก็ได้แซ่พี่น้อง
เออเดือนหนึ่งก็ได้อย่างหนึ่งแล้ว
พอได้หามขึ้นเลยพี่น้อง ขึ้นรถแล้ว
我家里的不来吧，我说说不来了，就家里的。
我要要头牌呀。
โอ้ใส่เสื้อรถ มัดไว้นึง ค่อยสิขับรถเมื่อ
รับเงินจ่ายเราพี่น้อง จ่ายก่อน ล้านหนึ่งแสนกับห้าสิบพันเด้อพี่น้อง เดือนหน้าจ่ายอีก ล้านหนึ่งปีเบิด ว่าเราดาวแค่เดือนเดียวเนาะ
เงินล้านห้า สองเอาล้านสอง
ซื้อกับไฟเนี่ยมีกับไฟบ่
รถไฟ
กับไฟนี่นะ
ไฟสับ
มันจ่ายเงินเลยพี่น้อง
อยากซื้อรถไฟพูดดิ
ตายรถไฟ
มันจ่ายเงินเลยพี่น้อง
ใช่ป่ะ
เท่าไหร่พันกี่
เป็นประกอบเอกสารให้
บ่
อ๋อ
ขายแพงแท้แพง โอเคแม่ละความเจ้า
来，哎，
เออ
哎你连那个再来弄，
โอเค
明白吧？
เออ
เนี่ยเปลี่ยนเงินมาเฮียเดี๋ยวนี้
ซื้อตู้เย็น
是是说，叫没这个在，对，在拦弄些哈些，
เออ
连那个再拦弄，
เออถ้าอันนี้บ่เป็นหยังนี่ถ่ายรูปเบิ่งนำแหละเออ
嗯，对，
ให้พร้อมเลยพี่น้อง
เออ
连那个再拦弄，
เจ้าก็ถ่ายรูปนำก็ได้
哦，
ถ่ายรูปทั้งผัวทั้งเมียเลยก็ได้
哦，哎呦，哎呀，太好了。
เพื่อนเดี๋ยวพาไปส่งอยู่เพื่อนก็จื้อแล้วอยู่เพื่อนก็ไปฮะ
哦，
เดี๋ยวเอามาให้ดอก
好好，
หืมอะยังได้ยัง
我多拍，
โอ้ยยังได้ในตู้นี่บ่
对，翻天天了吧？
โอ้ไอ้ แม่ขายให้ นี่
嗯，
โยเข้ามาเลยพี่น้อง
เปิดประตูให้นะ เออเดี๋ยวละมาเลย พอละเออเออโอ
知道吧
อืมนี่แหละ
เคโอเค
？OK，
เพื่อนน่ะ
ขอบใจขอบใจ
嗯。
รถเพิ่นมาส่งนะพี่น้อง เพิ่นมีรถมาส่ง ตู้เย็นเฮาก็มาฮอดเฮือนนะพี่น้อง ตู้เย็นเฮาก็มาฮอดเฮือนแล้ว ดีใจแล้วมาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วคุณ พ่อเพิ่นเปิด <laughs> พ่อเพิ่นเปิดนะพี่น้อง
เบิ่งสีมันสีหยัง
ให้พ่อแกะให้พ่อแกะก่อน
เดี๋ยวก่อน
พ่อแกะตู้เย็นก่อน
ถุงมันเอาไว้พกของเขา ง่ายเติบอยู่
ดึงออกเลยพี่น้อง อ่า นี่แท่งๆสวยบ่พี่น้อง งามบ่ อันนี้บ่ต้องแกะ ก็มา น้ำผักน้ำแรงพี่น้องหาเงิน ญาติเอาทีละอย่าง
ความแรงของไผ่
ผักน้ำแรงของพ่อเพิ่น
อยู่แล้วของใหม่ครับ
พี่น้องไข่เบิ่งล่ะ มีหยังข้างใน
มันมีสันนี้ สันสองฟิต
ก็ส่ำตู้เย็นเราอยู่ไทยอะเดะนี่ส่ำเดียว บ่ได้ใหญ่
เออ
เนาะ
เมียนเท่านั้นแหละสัพอพังนะ
ตอนนี้เพิ่นก็แกะเลยพี่น้อง แกะตู้เย็นใหม่ออก เราก็หาได้อยู่ได้กินมาแซ่บาดนี้เอาน้ำมาแซ่บาดนี้
มีบ่ขวดนำ
บ่มีแล้ว ทาง
ตีเบียร์มันนะจะลอง
<laughs> โผล่มาซื้อเบียร์มาฉลองผม
ได้สัตว์ซอย ฮะ
อิหยัง
บ่อ๋อ เอาอีบ่อันนี้
บ่บ่ดอก คลิปนี้กับแม่น้องเกดกับศิลาไปด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องเกดด้วยจ้า สบายดีเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
บ๊ายบายพบกันคลิปหน้าด้วยจ้า
บ๊ายบาย